อัปเดตความเคลื่อนไหว บลิ้งค์อินโดนีเซียค่ะ ยังไม่สามารถ move on ไปจากคอนเสิร์ต Born Pink ที่จาการ์ตากันได้เลยทีเดียวนะคะ เห็นมีการนำภาพสวยๆ มาอัปเดตให้ดู รวมถึงบรรยากาศทั้งด้านในและด้านนอก stadium ทุกอย่างค่ะดูอลังการมากจริงๆนะ ซึ่งคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์ที่จัดขึ้นก็มีคนดังๆหลายคนในประเทศของเขาเนี่ยออกมานะโพสต์กันใหญ่เลยค่ะ ถึงความประทับใจที่ได้ไปดูคอนเสิร์ต อย่างเช่นคุณไอล่าดิมิทรีนะคะ ที่เป็นบรรณาธิการแฟชั่นแล้วก็สไตลิสต์มีไปดูคอนเสิร์ตด้วยเหมือนกัน เธอค่ะบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเห็นแล้วก็ลงตัวมากๆสุดๆไปเลย ไม่ว่าจะตอนยิ้มตอนเต้นก็ทำหัวใจของเธอนะคะกระตุกตามกันได้เลยทีเดียว งดงามเกินต้านค่ะในสายตาของเธอกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนด้านดาราสาวแล้วก็นางแบบค่ะ คุณโอลิเวียพามโมเซล่านะคะ เธอค่ะบอกว่าน้องลิซ่าก็คือนิยามของคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในขณะที่บล็อกเกอร์ค่ะ อย่างคุณโรนัลก็มีการบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยคือแบบเห็นแล้วก็ว้าวเลยนะ ตอนที่เธอเต้นก็คือแข็งแกร่งที่สุดในหมู่ของสมาชิก แล้วก็ขอยืนยันอีกเสียงค่ะว่าน้องลิซ่าตัวจริงนั้นสวยงามมากๆ ส่วนทางด้าน ซี อี โอ ผู้ก่อตั้งแบรนด์เสื้อผ้าท้องถิ่นของที่นั่นนะ ก็คือคุณเรลมาคริสเซล่าค่ะ เธอค่ะขอเรียกน้องลิซ่าว่า queen กันเลยทีเดียว คือก็มีหลายคนมากเลยนะ ที่เป็นทั้งบลิงค์แล้วก็เป็นเมนของน้องลิซ่าค่ะ ก็มีการออกมานำภาพสวยๆของเธอมาฝากนะ มาอวดให้กับเราได้ดูย้อนหลังกันด้วยค่ะคุณผู้ชม เห็นแล้วก็อิจฉามากๆเลยเนาะ ภาพชัดนะ ก็สวยจึ้งนะ ตาแตกกันทุกคนเลยค่ะ อ่ะ แอดก็รวบรวมภาพสวยๆมาฝากนะคะ ส่วนเมื่อคืนนี้แบ็คพิงค์ค่ะก็มีความเคลื่อนไหวด้วยเหมือนกัน พวกเธอค่ะขมักเขม้นเตรียมตัวซ้อมงานนะ ที่จะไปร่วมงานคอนเสิร์ตโคเชล่าที่อเมริกากันแล้วค่ะ ก็เดือนหน้านะ เริ่มประมาณวันที่ สิบสี่ เมษายนแล้วนะคะ แล้วก็สะดุดตามากๆค่ะกับภาพภาพนี้ แม่น้องแชงค่ะ มีการนั่งขี่หลังน้องลิซ่าด้วยหรือคะเนี่ย สองคนนี้เขาก็สนิทกันมากจริงๆนะคะ มีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะ มาให้เรายิ้มตามกันอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม อ่ะ แอดก็เอาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า